สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับเวลลิงยูไนเต็ดของเราตอนนี้นะครับแข่งไป 26 นัด เก็บได้ 62 คะแนนครับและที่สำคัญยังไม่แพ้ใครเลยในลีกนะส่วนอาร์เซนอลอันดับที่ 2 นะครับมีอยู่ 59 คะแนนและตามมาด้วยอันดับ 3 คือเวสต์แฮมมี 53 คะแนนอันดับ 4 เป็นแมนซิตี้ครับมี 51 คะแนนนั่นเท่ากับว่าตอนนี้เวลลิงยูไนเต็ดนำอาร์เซนอลอยู่ 3 คะแนนนะครับคุณผู้ชมและ part นี้ก็เพิ่มความเดือดระอุให้มันถึงใจไปเลยนะฮะโปรแกรมนัดต่อไปครับเราจะต้องออกไปเยือนอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 2 แล้วก็ต่อด้วยเล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมทีมอันดับที่ 3 ตอนนี้นะฮะนัดต่อไปครับเป็นการเจอกันกับนิวคาสเซิลในฟุตบอล FA คัพนะครับและสุดท้ายฮะสำคัญที่สุดครับกับนัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับนะฮะจะต้องเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะสามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่เป็นรายการแรกได้หรือไม่นะสำหรับคาราบาวครับนะเอาไว้เรามาลุ้นกันนะครับ ก่อนจะไปทำการแข่งขันกับโปรแกรมที่ว่ามานะคุณผู้ชมก็มาทบทวนกันก่อนนะครับว่าแผนการเล่นที่เราจะใช้นะหลักๆตอนนี้ก็มี 3-2-5 แผนนี้นะคุณผู้ชมเป็นแผนที่พาทีมเราระเบิดฟอร์มระเบิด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 นะฮะจนมาอยู่อันดับที่ 1 ของตารางตอนนี้นะครับ และแผนต่อมาก็เป็นแผนนี้นะ ผมมีการปรับจาก 3-4-3 เล็กน้อยนะฮะก็ปรับมาเป็นในรูปแบบหน้าตาอย่างนี้ก็คือ 3-4-3 เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็สาเหตุที่ต้องจัดแผนนี้เข้ามาครับทบทวนกันก่อนก็คือเรามีวิงแบ็กที่ไม่ได้ใช้งานนะครับและโปรแกรมที่มันถี่ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเราจะต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้หลักๆก็คือ2แผนนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปตบ ตบ ตบทุกทีมให้กระจายกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม ดวลกันกับแพทริกเวล่าครั้งนี้ครับมีเดิมพันสุดยิ่งใหญ่นั่นคือ3คะแนนอันล้ำค่าครับ แจ็คสันมาให้เดวิดวางยาวมาให้สุพนัทเหมือนตาสัตว์เข้าไปครับโอ้โห15 นาทีครับคุณผู้ชมขึ้นนำไปก่อนครับอู้เครื่องหมายการค้าของเบนเดวิดเลยฮะ เล่นเข้าขารู้ใจกันครับคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ครับวางย้อยๆมาให้แล้วสุพนัทวิ่งดักเช็คไลน์มาได้แล้วซัดเต็มคอลอเต็มแข้งเข้าไปฮะ จากาโยนมาจังหวะนี้ก็ได้โขกชนคานแล้วผู้โกสกัดออกมาคาสเดโมออกมาอีกทีหนึ่งครับโอ้ย ปูกุโยนเข้ามาเซตโมงโอ้โหเซตเอ้ย มาตินเดลี่ครับวางมาแจ็คสันสกัดได้ครับปุกุให้เซตยังไงโอ้โหตอกส้นมาทำชิงกันสวยครับสุพนัทแทงมาปุกุวิ่งเติมมาแล้วยิงโอ้โห ไม่เข้าได้ไงทำไมไม่ยิงหักไปเสาสองวะไม่เป็นไรครับจังหวะต่อเนื่องครับปุกุ รับหน้าที่ครับโยนเข้าไปแล้วเซตโมงโอ้โห ไม่เข้าสมิธโลครับโอเดนการ์ดยังไงออกมา ลาเมอร์ฟี่ดักได้ครับเซตโอ้โหส่งกลับคืนไปให้เขาแล้วไว้มาติเดลี่ เนเวสครับโยนมาโมงออกมาก่อนครับซาลิบาโอ้โหโมเดิร์นเหนียว ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับอาร์เซนอลบุกหนักครับคุณผู้ชมตอนนี้เราจะยื้อรักษาหนึ่งลูกนี้ไว้ได้หรือเปล่าครับซาลิบาโยนมาจะไปโดนโมงโอ้โห โดนท้ายเกมอีกแล้ว โอ้เสมออีกแล้ว เฮ้ย มี VAR เอ้ย ไม่ได้อะล้ำหน้า ทดเวลาบาดเจ็บแล้วนะครับคุณผู้ชมจบเกมครับเอาชนะไปได้ครับ1-0นะ คว้า3คะแนนสำคัญครับทำแต้มทิ้งห่างออกไปฮะ ชมลูกทีมหน่อยแล้วกันนะอู้หู ก็ นำไปเป็น6คะแนนเรียบร้อยครับ เชือดอันดับ2อย่างอาร์เซนอลเสร็จไปเรียบร้อยครับเหยื่อรายต่อไปของเราครับเป็นเวสต์แฮมทีมอันดับที่3นะครับ3แต้มนี้ก็สำคัญครับต้องทำคะแนนทิ้งห่างเขาให้ได้ โอเว่นครับจังหวะนี้โยนมา แล้วหลุยได้แทงมาสวยด้วยไว้ซานิโลหลุย พวกเขาทำเกมกันมาได้สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับเวสต์แฮมขึ้นนำไปก่อนครับยังไม่ถึง2นาทีเลยฮะ จะเละหรือเปล่าฮะนัดนี้โอ้โห ยังไม่ถึง2นาทีเสียไปแล้ว1ลูกครับ โอ้โหยิงมุมแคบเข้าไปเลยฮะ เวสต์แฮมบุกมาอีกครั้งอ้าวตัดได้ครับยังไงซูซับเบลคอลลิง ปูหูโดนแย่งเอาคัสเดยังได้ปุโกะแทงมาศูนย์ซับเบลเต็มข้อเข้าไปดีครับโอ้โห ตามตีเสมอได้ฮะในนาทีที่16ครับ เป็น1-1ครับคุณผู้ชมโอ้โหทำชิ่งกันสวยจริงๆดูจังหวะนี้คอลลิงเหมือนจะไปไม่ได้แล้วโดนเขาแย่งไปแต่บอลมาเข้าทางคาสเดปุโกะไหลมาสวยจริงๆฮะศูนย์ซับเบลไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วครับจังหวะนี้ซัดเต็มข้อครับ แก้เกมกันหน่อยฮะ เอาเซตลงมาแล้วกัน โมเดิร์นครับมาที่แคมเบล ทำชิงกันสวยครับโมเดิร์นศาสตร์ยาวๆมาจังหวะนี้เซตเอาบอลไว้ได้ครับ จะให้ศูนย์ซับเบลว่าโดนตัดไปก่อน ปอนาวอ้าวไปตัดแย่งมาได้ปูกุมาให้เซตออกมาทางศูนย์ซับเบลครับศูนย์ซับเบลเห็นตัวว่างออกมาทางโทเปียก้มหน้าสัตว์โอ้โห นาทีที่64ครับโทเปียซัดขึ้นนำให้กับเวลลิงยูไนเต็ดครับเป็น2-1นะคุณผู้ชม แม่เป็นการทำชิงกันสวยอีกแล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้แล้วโต้กลับอย่างรวดเร็วฮะโทเปียว่างๆอยู่วิ่งตัดเข้ามาในแล้วก้มหน้าซัดเข้าไปมุมแคบๆตรงนั้นเลยฮะ โอ้ ปูกุรับหน้าที่ครับ ปูกุโยนเข้ามาสตอเล่โขกเข้าไปครับโอ้โห นาทีที่66ครับขึ้นนำมาอีกครั้งครับเป็น3-1ใสๆฮะคุณผู้ชมนัดนี้ดูฮะปูกุโยนมาสตอเล่โขกโอ้โห คมจริง เวสแฮมโยนเข้ามาซูมาโอ้โห ไล่มาเป็น2-3ครับเวสแฮมฮะ แม่จังหวะนี้กองหลังเราพลาดจริงๆฮะโอ้โหซูมามาวิ่งมาโขกเสาแรกเข้าไปเลยครับ จบเกมไปเรียบร้อยครับเอาชนะไปได้3-2ครับคุณผู้ชมดูข้อมูลสถิติแล้วสูสีใช้ได้ฮะเกือบฮะก็ชมลูกทีมไปหน่อยครับคว้า3แต้มสำคัญได้ฮะตอนนี้ครับคะแนนเราก็68คะแนนแล้วนะ ฟุตบอล FA ครับเจอกันกับนิวคาสเซิลนะฮะหลุยเอลิเก้นี่เป็นศิษย์น้องผมครับยังไงก็บอกว่าหวานหมูหวานหมูไม้เชือดซะดีๆ ศูนย์ซับเบลฮะ แล้วเซตได้บอลจังหวะนี้ยังไงฮะโยนมาคอลิงมงโอ้โหเขาเซฟไม่ได้แล้วซูซับเบลซัดเข้าไปครับโอ้โห วิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับประตู21ในฤดูกาลนี้เข้าไปแล้วนะสำหรับซูซับเบล โอ้โหจมูกไวจริงๆนะจังหวะนี้เซตได้บอลมันไม่รู้จะไปทางไหนก็งวงเงียงวงเงียแล้วก็โยนมาคอลิงโขกเบาๆครับแต่เขาปัดไม่พ้นนะซุนซับเบลวิ่งมาจากนู่นเลยฮะวิ่งมาจากบ้านนะซัดเข้าไปเลยครับผม แลมตี้ฮะ นิวคาสเซิลบุกบ้างครับและยังไง อิซักออกมาทางแลมตี้โอ้โหเร็วด้วยฮะแลมตี้จังหวะนี้ และโยนเข้ามายังไงครับ โอ้ โอ้โห ถ้าพี่จะยิงสวยขนาดนี้นะครับ ก็ต้องให้เขาแล้วแหละ ดูฮะ โอ้โหหลุยเอลิเก้สิทธิ์น้องอย่าทำสิทธิ์พี่อย่างนี้ดูว่าโอ้โห มันย้อยเสียบเสาลงไปเลยครับคุณผู้ชม แคมเบลครับคาสเดปุกุมาที่ออลาไดวางยาวๆมาคอลลิงไม่ทันครับแล้ว กรรมการเป่าอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะ แลมตี้ครับมีสิทธิ์ติดทหารครับจังหวะนี้ครับ พิจารณาจุดโทษ เราไม่ได้จุดโทษนะ แล้วยังไงฮะ จุดโทษนี่คือไม่ได้แน่ๆแต่แลมตี้ครับติดทหารไปเรียบร้อยครับ แก้เกมหน่อยครับคุณผู้ชมครับ ก็ส่งเอกนิษฐ์ปัญญาลงมาครับสลับกัน กับสุพนัทนะ แก้เกมหน่อย ศูนย์ซับเบลอยู่ที่บอลครับโยนมาจังหวะนี้เซตโมงอู้หูตรงตัวผู้รักษาประตูฮะ อ้าวตัดบอลได้จังหวะนี้ครับเอกนิษฐ์ปัญญาครับแทงมาปูกุแทงมาให้ศูนย์ซับเบลจังหวะนี้ปาดมาเซตโอ้โห ไม่เข้าได้ยังไง เสมอกัน 1-1 ครับต้องต่อเวลาพิเศษครับคุณผู้ชมครับนัดนี้มันแม่งแม่งทะแม่งทะแม่งยังไงไม่รู้อะ แคมเบลครับมาที่สตอเล่ออกมาทางเอกนิษฐ์ปัญญาครับให้ศูนย์ซับเบลแทงมาเดนเดวิดหลุดมาจังหวะนี้ปาดเข้ามาเซตยิงอีกครั้งออกโอ้โห เซตเอ้ย แปลกๆทำแม่งทำแม่งแล้วครับคุณผู้ชมนัดนี้ โอ้ยจังหวะจะ3ครั้งของเซตนะครับไม่ได้ไม่เป็นประตูฮะแล้วจังหวะนี้นิวคาสเซิลบุกสวนคืนมาวางยาวมาจังหวะนี้ แล้วยังไงก็ปาดมาโอ้โห กูว่าแล้ว มันทำแม่งทำแม่งฮะ โอ้โห แล้วมาโดนช่วงนี้ฮะมันจะตามเขายังไงทัน โอ้ยคือ จะว่าเซตก็ไม่ได้ฮะเขาก็ นะเซตมันยังเป็นเด็กอยู่ครับคุณผู้ชม ก็อาจจะกดดันนะทำให้พลาดจังหวะสำคัญสำคัญไปครับ โอ้โดนขึ้นนำไปแล้วครับ2-1จบเกมไปแล้วด้วยครับแพ้ไปฮะตกรอบครับสำหรับฟุตบอล FA ครับ โปรแกรมนัดต่อไปครับ เป็นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวครับนะฮะที่เราจะต้องดวลกันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนอื่นเราก็ต้องมาประชุมทีมพูดคุย ปลุกใจลูกทีมกันก่อนนิดนึงนะฮะก็อย่างที่ทราบกันนะคุณผู้ชมคือปีนี้เนี่ยเป้าหมายของเราอ่ะมันแค่หนีตกชั้นนะครับแต่ดันมาเข้าชิงฟุตบอลรายการนี้ได้นี่ก็คือมาแบบเหนือความคาดหมายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหัวข้อที่ผมจะเลือกก็จะเป็นหัวข้อที่4นะครับก็อารมณ์ประมาณว่าเราก็มาได้ไกลแล้วแหละเพราะว่ารายการนี้เราไม่ได้คาดหมายนะก็ถือว่าทำให้มันเต็มที่แล้วส่วนผลงานมันจะเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นโบนัสอะไรประมาณนี้ครับถ้าชนะก็ดีถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะเรื่องหัวข้อนี้นะจึ๊บ โอเคครับศูนย์ซับเบลก็เป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะครับออกมาบอกว่าเห็นด้วยกับเรานะฮะก็จะพยายามทำให้มันเต็มที่ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นโบนัสโอเคก็ ชอบใจฮะที่ทุกคนเห็นด้วยครับแล้วก็ตอบข้อนี้ไป เป็นไงเขียวอือกันทุกคน <laughs> ครับนัดชิงชนะเลิศฮะเจอกันกับนิวคาสเซิลที่สนามเบรมบลีย์นะครับคุณผู้ชม ไม่ว่ายังไงอ่ะเราก็มาได้ไกลเกินกว่าที่หวังไว้เยอะมากๆแต่ผมก็บอกลูกทีมครับให้พยายามเต็มที่และคว้าแชมป์เมเจอร์ใหญ่เมเจอร์แรกถ้วยนี้มาให้ได้อะ มันก็ใหญ่นะสำหรับทีมอย่างเบลลิงนะคาราบาวครับอ่ะ ก็เริ่มเกมมา 5 นาทีผ่านไปครับยังไม่มีไฮไลท์อะไรนะครับคุณผู้ชม รูปเกมก็สูสีใช้ได้นะเปอร์เซ็นต์การครองบอลอะไรต่างๆก็ ตัดมาจังหวะนี้ เป็นสเปอร์ ได้บุกซะงั้นครับโรเมโลมาที่ซอนฮึงมินครับออกมาที่สคิปกลับมา แล้วโมดิกยังไงครับวางข้ามฟากมาจังหวะนี้ แล้วเคน โชคดีครับสตอเล่ตัดบอลไว้ได้ครับแล้วโมเดิร์นตัดยาวมา แหมบอลเข้าทางสคิปเหมือนเดิมครับ ยังไงฮะ ศูนย์หน้าเรา ดูทรงเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะคุณผู้ชมการไล่บี้บอลคือแบบเริ่มย่อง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 อ้าวซอนหลุดมาจังหวะนี้ยังไงฮะ จะปาดเข้ามาแล้ว โมเดิร์น super save ครับจังหวะนี้ ทำไมนักเตะของผมนัดนี้มันย่องย่องเข้าบอลวะน่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับคุณผู้ชมมูดิกโยนก็มา เซตโขกออกมาก่อนซ่อนซ้ำติดบล็อกครับ แดงๆนั่นเต็มนะฮะที่เห็นแดงๆนั้นไม่ใช่ปลา ลูกปลาปลาลูกคอกนะภาษาบ้านผมนะ ก็ ผ่านมาจะ30นาทีแล้วนะครับก็เสมอกันอยู่0-0เนี่ยรูปเกมตอนนี้ก็สเปอร์ครับบุกหนักทีเดียวฮะคุณผู้ชม โอกาส หมดเวลาครึ่งแรกครับก็เสมออยู่0-0นะครับ เอา หัวข้อนี้ละกันครับหัวข้อที่4อ่ะ แล้วก็ชมลูกทีมหัวข้อที่4แล้วมันคือประมาณแบบ ไอความกดดันลูกทีมนะครับ ก็ไม่มีอะไรปรับแก้ครับคุณผู้ชมครับลุยกันต่อเลยนะ เมอร์ฟี่ทูไม้สตอเล่จังหวะนี้ครับ ออกมาทางสมอ ครับมาทางเอกนิตปัญญาครับจังหวะนี้กระชากโอ้โหโดนขวางอยู่4คนครับเอกนิตปัญญาไม่ไปดีกว่าครับเลี้ยกลับมา ก่อนอยู่ที่สมอครับมาที่สตอเล่มองไปข้างหน้าแล้วมาที่เดวิด เซตไปไม่ได้ครับเดวิดวางมาลูกสูตรจังหวะนี้ซูซับเบลซัดเข้าไปครับเต็มคอล่อเต็มแข้งครับโอ้โห นี่มันเครื่องหมายการค้าของเบนเดวิดครับจังหวะนี้ดูฮะ เซตไปไม่ได้กลับมาแล้วตำแหน่งเดิมครับเบนเดวิดลูกซ้อมเลยนะครับ คล้ายๆกันกับนัดที่เจอกับอาร์เซนอลนะครับลูกนี้เบนเดวิดทำได้นะแล้วเป็นศูนย์สเปลซัดเต็มข้อเข้าไป50 นาทีครับเวลลิงยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับทีนี้ก็มาลุ้นกันว่านะฮะเราจะยันสกอร์นี้ไว้ได้หรือเปล่าครับแล้วตัดมาได้ที่โอ้โห ที่เล่นไม่ดีเลยครับนัดนี้อุตส่าห์ให้ลงนัดชิงนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเขาออกดีกว่าที่อ้าวหลุดมาจังหวะนี้ ที่เอ้ย คือเปลี่ยนออกดีกว่าครับคุณผู้ชมครับมา เอาภูกุลงมาครับที่นัดนี้คือเห็นแก่ว่าเขามีส่วนช่วยให้ทีมเรา เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับนัดนี้ผมก็เลยกะจะตอบแทนบุญคุณของเขา โชคดีบล็อกกันไว้ได้ฮะ แต่ว่าจะตอบแทนบุญคุณนะให้เขาได้ลงเล่นนัดชิงซะหน่อยฮะแต่ฟอร์มไม่ได้เรื่องเลยฮะที่66 นาที67 นาทีไปแล้วครับยังยันอยู่ฮะซอนโยนเข้ามา ยังป้องกันกันไว้ได้เหนียวแน่นนะคุณผู้ชมครับ ออลไดมาที่ปุกุยังไงฮะกระชากแล้วออกมาทางสุพนัทเหมือนตาจางวานี้กระชากมันยิงเลยครับอู้หู ไม่เข้าฮะ เคนโดนสตอเล่แย่งไปครับแล้วเซตเอาบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้ แล้วสเปอร์สวนมาซอนเฮืองมินเมอร์ฟี่สไลด์ไว้ได้ครับแต่บอลยังไม่พ้นอันตรายครับรอเยลโลฟู โมงข้ามคานออกไปครับสำหรับพอตแนมฮอตสเปอร์ โอ้ถ้าถึงจังหวะนี้แล้วสเปอร์ไม่มีปัญญาเจาะเรานี่นอนมาแล้วคุณผู้ชมบอกไว้เลยอะ85แล้วเวลาไหลแล้วครับแสดงว่าอ้าวเดี๋ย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 วอย่าเพิ่งผู้ข้ามคานครับ เมื่อไหร่จะทดเวลาบาดเจ็บวะอยากจะดู ทีมเรารับถ้วยแชมป์จบเกมครับโอ้โห ทำสำเร็จครับสำหรับเวลลิงฮะ คว้าแชมป์เมเจอร์ใหญ่นะถือว่าเป็นเมเจอร์ใหญ่สำหรับเวลลิงเลยนะเป็นเมเจอร์แรกได้เลยนะโอ้โห เซตนี่มันทำไมมันตัวโตจังวะ เรียบร้อยครับสมอฮะกัปตันทีมครับรับถ้วยมาเรียบร้อยฮะ แล้วก็ชูขึ้นครับ ชูขึ้นมาชูขึ้นมาชูขึ้นมาโอ้โห สุดยอดนะคุณผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างตำนานได้แล้วนะ ปิดซีรีส์เลยได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นตำนานไปแล้วนะเอาเป็นว่าปิดซีรีส์ไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ <laughs>